สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถอีแต๋นทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ว่ารถอีแต๋นที่ ผมมาลงขายในกลุ่มนะครับ ทุกท่าน ก็วันนี้จะพามาชมช่วงล่างกับ เครื่องยนต์นะครับ ในด้านพวก อะไรต่างๆครับ อะไรต่างๆครับไม่ใช่อะไรอะไร อะไรด้วยครับ แล้วจะขับให้ดูด้วยเพื่อนๆว่ารถนี้มันขับได้จริงไหมครับ สภาพเครื่องเนี่ย110ครับเนี่ย11แรงนะครับ ปลายท่อเนี่ยลั่นครับแต่ไม่ชอบดังครับ เดี๋ยวมาดู พร้อมกันครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู ช่วงล่างก่อนนะครับ อันนี้เป็นรถอีแต๋น4ล้อ ก็รุ่นก็ถือว่าไม่ใหญ่ครับ รุ่นกลางๆครับ กึ่งกลางกึ่งใหญ่ครับ ก็ไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปครับ เดี๋ยวมาดู ช่วงล่างกันชัดๆครับ อันนี้เป็นคัสซีแหนบราง4นิ้วนะเพื่อนๆ คัสซีไม่บุบนะครับ ไม่บุบไม่โกงนะครับ เนี่ยแหนบก็เป็นแหนบอัดจารบีเด้อเพื่อนๆเนี่ยให้ดูใหม่ครับ พอสีก็จะดำๆมืดๆครับนี่เป็นนี่ตัวเบ้าอัดจารบีเด้อเพื่อนๆนี่ แหนบรางก็มีเหล็ก ซับ2ชั้นนะครับ ยางก็เป็นยาง715นะครับเนี่ยยาง715นี่ครับ ก็ทำช่วงล่างมาดีนะครับเพื่อนๆ กระบะ แน่นๆเลยครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์6เกียร์5เกียร์นะครับ6กับเกียร์ถอยครับ เป็นเกียร์รุ่นใหญ่นะเพื่อนๆเป็นเกียร์ของ4ล้อนะครับ เบรกน้ำมันกับ คลัตช์อะไรนะคลัตช์น้ำมันเดี๋ยวดูคลัตช์ชัดๆหน่อยสิ ดูใหม่นะเพื่อนๆ อันนี้ครับเป็นเบรกน้ำมันนะครับ คลัตช์ก็ อันนี้คลัตช์ตัวเหยียบครับเหยียบก็มีโซ่ดึงมาครับแต่มันเบานะครับไม่หนักไม่อะไร ปลายท่อเสียลั่นนะครับนี่จริงลั่นจริงนะครับนี่ก็ใส่ เนี่ยช่วงล่างประมาณนี้ครับ ช่วงล่างแข็งปกเลยกระบะก็แน่นครับนี่ เปิดได้3ด้านนะครับ กระบะเปิดข้างได้นะครับ ตำหนินิดนึงครับตำหนินิดนึงไม่เป็นไรครับไม่ใช่สิ่งสำคัญนี่ก็เป็นพื้นล่างกระบะครับ แน่นๆเลยครับ แต่ เป็นธรรมดาครับตามอายุการใช้งานของรถครับ กว้างก็น่าจะประมาณ1.50 เมตร 1.55หรือเมตร 60ประมาณนี้ครับเนี่ยคร่าวๆครับ ประมาณเมตร 60ประมาณนี้ครับ1 เมตร 60 เซนความสูงก็น่าจะประมาณ1 เมตร 10นะครับ เมตร 10เมตร 20ประมาณนี้ครับ มีไฟท้าย ติดทุกดวงครับไฟท้ายติดทุกดวง นี่ความสูงครับก็สูงอยู่พอประมาณครับ เดี๋ยวมาดูชุดเกียร์ก่อนนะครับ เกียร์ก็จะเป็นเนี่ยแบบนี้ครับ โยกเนี่ยครับ แค่โยกมานี่เนี่ยเขาก็จะเข้าเกียร์อีกเกียร์ครับนี่ เกียร์ก็ตามแคตตาล็อกเนี่ยครับ เนี่ย ถอย นะครับ1 3 4 5ครับ นี่ระบบปิดเปิดไฟครับผม พวงมาลัยก็พวงมาลัยแน่นนะครับ ไม่หลวมนะครับ พวงมาลัยนี่ขยับ นิดเดียวก็ ล้อก็ขยับนะครับ ดูชุด คันส่งพวงมาลัยครับนี่ เนี่ยอย่างดีครับกระปุกอย่างดีเลยครับนี่ ตั้งแต่ผมเล่นรถอีแตนใช้รถอีแตนมาก็เพิ่งจะเห็นครับกระปุกพวงมาลัยแบบนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ ดูช่วงล่างแหนบด้วยครับแหนบหน้าครับนี่ ตุ๊กตาก็จะเป็นตุ๊กตาลูกปืนตุ๊กตาแบบนี้ครับ ไอตัว ไฟวินล่างก็ประมาณ วินล่าง6 นิ้วครึ่งครับ ชุดบูท สลักล้อก็ยังแน่นครับ ไม่มีล้อเฉนะครับเพื่อนๆล้อไม่เฉครับ นี่ผม เลี้ยวมือข้างเดียวครับ เนี่ย แน่นครับ ไฟวินครับ วินล่าง6 นิ้วครึ่งวินบนก็น่าจะประมาณ ไอ้4 นิ้วครึ่งครับ แล้วก็มีไดชาร์จด้วยครับไดชาร์จใช้งานได้ครับ มีแตรติดนะครับแตร ระบบไฟครับ เบอร์ตรา เบอร์ตราที่แตร นี่ครับ สภาพรวมๆเครื่องยนต์ก็ RT 120นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองขับให้เพื่อนๆดูครับ สวยจริงนะเพื่อน สนใจติดต่อเข้ามาได้ทางเบอร์โทรศัพท์ครับ 098 468 7471 นะครับ กระบะนี้กระบะมันอยู่ที่เมตร8 นะ
នេះវិញជាង
นี่ไป
វាហើយយ៉ាងធំមើលតែយ៉ាងខាងទៀតយ៉ាងធំជាងខាងអាខាងនេះ
ลบช่วงนะ
មែនទេខ្នាតខាងវាខាង
มันเป็นสเปค
ពេកវាហ្នឹង
สเปค
យើងថាដល់នៅចៃខាងល្អជាងអាមួយពួកអាកាន់កាន់រត់ណា
แต่ก็
វាមើលទៅធុងមុំរយណា
ดูมาที่ในสายตาอยู่วัดสายตาอยู่ ต่อปักตรงนี้
នោះវាជួយវា ចោល
มาเจอเชียงมู
តែថាออกแบบថ្មីណោះគាត់ថាទូប្រើនេះទាទៅធំเลยไปដល់ធំเลย
กระบะยาวไม่รวมที่นั่งนะครับ มองกล้อง ไม่รวมที่นั่งก็2.70 เมตรนะเพื่อนๆ2.70 เมตรนะครับ โอเค ดูใคร เล่นคันนี้ดู นี่ท้ายครับ1.52 เมตร 52ครับ1.52 เมตร 52ก็กึ่ง ก็รถไปรถอีแตนขนาดนี้ก็โอเค ไม่ยากดี แล้วทุกคนถ่ายไปแล้วก็จะขับตรงนี้ก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะมาขับรถอีแตนให้ดูนะครับ ขึ้นไปกับพ่อไหม
ค่อยขับมาใส่แตน
ต้องขับต้องขับหรอกมั้ย ดูถ่ายแล้ว พ่อขับตรงนี้เล่นไปแม่บ้านเราหน่อย ดูถ่าย ถ่ายพ่อขับ ไป นะครับเกียร์สอง
ทำไมกลิ่นมันเป็นแบบเนี้ย
สวัสดีครับนี่พาเพื่อนๆมาดูรถอีแตนครับท่านใดสนใจอยากได้รถอีแตนไว้ใช้งานในบ้านในเรือนในสวน ไปไร่ไปนาครับ ก็วันนี้มาแนะนำให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ อยากจะหารถอีแตนไว้ขับ ไปไร่ไปนาสักคันครับก็ นี่ผมก็ขายครับราคา 59,000 บาทนะครับ สภาพพร้อมใช้งานไปเลยครับช่วงล่างใหญ่ๆแน่นๆนะครับ เนี่ยสูงครับนี่แตนคันนี้สูงมากเลย คันสูง สูงหล่อแชล่มครับ ยางเนี่ยใหญ่ๆเลยครับยางใหญ่มากๆเลยครับ สีสันก็ว่ากันไปตามลวดลายเพื่อนๆดูช่วงล่างก็อธิบายให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะครับ ช่วงล่างก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆต่อรองได้นะครับราคาก็ ท่านใดสนใจเอาจริงก็ต่อรองได้ครับนิดหน่อยครับ ขอบคุณผู้ติดตามทางช่อง YouTube นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมช่องไอหนุ่มรถอีแตนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับสนใจติดต่อได้ครับสวัสดีครับผม